การท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็เสนอจุดขายการท่องเที่ยวใหม่ๆ โดยเฉพาะเมืองรองหรือเมืองน่าเที่ยวนะคะ
ครับ อืม
ททท.เขาก็เลยผลักดันการท่องเที่ยวเมืองรองเหล่านี้ค่อนข้างมาก
จ้ะ
พาไปเที่ยวกันเลยดีกว่า ไประนองกันไหมคะ
ไปสิ
ไปเที่ยวกันเลย Off the Map วันนี้ค่ะ จะพาไปเที่ยวสายธรรมชาติ ให้สดชื่น ฉ่ำใจที่จังหวัดระนอง เมืองฝนแปดแดดสี่เต็มไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
นี่คือดินแดนฝั่งทะเลอันดามัน ที่ซ่อนความยิ่งใหญ่สวยงามของธรรมชาติเอาไว้ ทั้งภูเขา น้ำตก บ่อน้ำแร่ และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ พร้อมล่องแพชมวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คน มาสูดกลิ่นอายธรรมชาติให้สดชื่นฉ่ำใจกับ Off the Map ที่จังหวัดระนอง เมืองน่าเที่ยวที่ไม่ได้มีดีแค่ทะเลครับ เสน่ห์ของการมาเยือนจังหวัดระนอง สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การได้นั่งรถสองแถวไม้แบบนี้ครับ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นของระนองเลย จุดหมายแรกของเราคือภูเขาหญ้า ภูเขาลูกเล็ก ๆ ที่เรียงตัวซ้อนกัน และจะเปลี่ยนเฉดสีไปตามฤดูกาล ซึ่งฤดูฝนแบบนี้ ภูเขาทั้งลูกจะเป็นสีเขียวชอุ่ม เป็นมุมถ่ายภาพสุดฮิตที่นักเดินทางไม่ควรพลาด และมีรถสองแถวไม้เป็น prop แบบนี้ รับรองว่าได้ภาพสวยเท่กลับไปแน่ๆครับ จังหวัดระนองได้ชื่อว่าเป็นเมืองฝน แปด แดด สี่ คือมีช่วงฝนตกยาวนานถึง แปด เดือน และฝนแล้งเพียง สี่ เดือนเท่านั้น ที่นี่จึงเต็มไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ ไม่ไกลจากภูเขาหญ้าก็คืออุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงา ซึ่งน้ำตกเหงาจะไหลลงมาจากสันเขาสูง ช่วงเดือนมิถุนายนแบบนี้จะมีน้ำมากที่สุดชุ่มฉ่ำไปเลยครับ ในบริเวณอุทยานแห่งชาติน้ำตกเหงา ยังมีบ่อน้ำแร่ร้อนบ้านพรหลัง ซึ่งมีความพิเศษ ตรงมีตาน้ำร้อนผุดขึ้นเองตามธรรมชาติถึง สิบสาม จุด อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสี่ องศาเซลเซียส น้ำใสสะอาดไร้กลิ่นกำมะถัน บรรยากาศเงียบสงบ รอบล้อมไปด้วยป่าไม้ และมีบ่อน้ำแร่แบบแช่เท้า แช่ทั้งตัว และที่อาบน้ำกลางแจ้ง ไว้บริการนักท่องเที่ยวด้วยครับ บ่อน้ำแร่ร้อนบ้านพรหลัง ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่การันตีด้วยรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Award หรือรางวัลกินรีครั้งที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาขาแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติ จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วย มาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ อีกหนึ่งความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติก็คือ บ่อน้ำร้อนลักษะวาลิน ซึ่งอยู่ในพื้นที่ของสวนสาธารณะลักษะวาลินอำเภอเมืองระนอง เป็นบ่อน้ำร้อนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มีอยู่สามบ่อ ก็คือบ่อพ่อ บ่อแม่ และบ่อลูกสาว ทั้งสามบ่อมีอุณหภูมิสูงประมาณ หกสิบห้า องศาเซลเซียส สามารถใช้ดื่มได้ เพราะไม่มีสารกำมะถันเจือปนอยู่เลย ซึ่งเป็นแห่งเดียวในไทย ถือกันว่าเป็นน้ำบริสุทธิ์และเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของชาวระนอง จากตัวเมืองระนองนะครับ เราก็มุ่งหน้าลงใต้มาที่วิสาหกิจชุมชน ท่องเที่ยวชุมชนตำบลม่วงกลวง คลองลัดโนดที่อำเภอกะเปอร์ครับ ที่นี่เป็นชุมชนชาวมุสลิม ซึ่งชาวบ้านมีอาชีพหลักก็คือประมงพื้นบ้าน และได้พัฒนาต่อมาให้เป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงนิเวศ มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำมากมายครับผม คลองลัดโนดอยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลอันดามัน พื้นที่โดยรอบเป็นป่าชายเลน ระบบนิเวศยังคงมีความอุดมสมบูรณ์ กิจกรรมสำหรับนักท่องเที่ยวก็มีหลากหลาย ตั้งแต่นั่งเรือพีชชมระบบนิเวศป่าชายเลน ปล่อยปู ปลูกต้นกงกลางชมวิถีชีวิตชาวประมงพื้นบ้าน ไฮไลท์ก็คือการล่องแพเปียก สัมผัสความชุ่มฉ่ำของธรรมชาติครับ หลังจากได้สนุกสนานกับกิจกรรมล่องแพบอกเลยว่าสดชื่นมากครับ เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย ก็หิวเลยครับ เห็นอาหารบนโต๊ะแบบนี้แล้วก็ไปอิ่มอร่อยกันให้เต็มที่เลย
ปูสดๆมาแล้วค่ะ เชิญทานให้อร่อยนะคะ
ครับขอบคุณครับ น่ากินมากเลย
ค่ะ
อืม นี่นะครับ มาถึงที่นี่แล้วก็อย่าพลาดอาหารทะเลที่ชาวบ้านจัดเต็มไว้รอให้กับนักท่องเที่ยว บนแพกลางน้ำแบบนี้เลยครับ ดูสิครับ ทั้งกุ้งหอยปูปลามาครบแบบจัดเต็มครับ ได้เห็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยแบบนี้ แล้วอยากมาเที่ยวจังหวัดระนอง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ททท สำนักงานชุมพรนะครับ ความสวยงามที่ธรรมชาติสรรสร้าง วิถีชีวิตชาวเลที่เราไม่ได้เห็นบ่อยๆ และอาหารทะเลสดๆ ซึ่งมีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ของจังหวัดระนอง คือสิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางมาที่นี่สักครั้ง ถึงแม้ว่าจังหวัดระนองจะไม่ใช่เมืองหลักในแผนที่ท่องเที่ยว แต่นี่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยเสน่ห์มากมาย และตอนนี้ผมเชื่อว่าระนองน่าจะเป็นจุดหมายหลักในใจของใครหลายคน มาตามรอย Off the Map กันได้ที่จังหวัดระนอง รับรองความประทับใจครับ